สวัสดีครับพี่น้อง พาเที่ยวธรรมชาติกับผมมื้อนี้ เที่ยวธรรมชาติ เฮ็ดนาปังครับผม นาปัง นาปังครับผม กำลังหว่าน หว่านแล้วเขียวแล้วก็มีครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งนกปากห่าง หม่องเพิ่น หม่องนกปากห่าง หม่องมันสร้างบ้านสร้างฮังครับผม อยู่ในอ่าวนี้ มีแต่นกปากห่างครับผม มันสร้างบ้านหลายเด้ครับผม เป็นพันๆ พุ้นล่ะครับ ในอ่าวนี้ มันสิเป็นดอนครับผม ดอนหลังวัด หม่องอยู่อย่างดีเลยครับผม ต้นยูคาต้นใหญ่ๆ สูง มันอยู่นี่ประจำครับผม นาปัง หากินอยู่แถวนาปังนี่ครับผม ออกแม่แพร่ลูกกันอยู่นี่ล่ะครับผม ขยายพันธุ์ ไปติดตามชมนำกันครับผม หลายคัก เบิ่งต้นไม้มันอยู่ เหมาะเลยครับผมพี่น้อง มีแต่บ้าน มีแต่เป็นรังอยู่ครับผม สร้างบ้าน สร้างฮังอยู่ บ้านเพิ่น สร้างฮังอยู่ครับผม เข้ามานี่มีแต่เสียง เสียงฮ้อง หลายครับผม เป็นต้นยูคาเหมาะดีครับผม สร้างบ้านอยู่ มันจะเป็นถนนหลังวัด พุ้นนะครับผม หม่องเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ มันกำจัดหอยเชอรี่ครับผม นกนี่มันจะกินหอย กินหอยเชอรี่ กินไอ้นี่ครับผม นำปลายไม้มีแต่ฮังมันเลยครับผม หลายแฮง หม่องหาอยู่หากินเพิ่นก็อยู่แถวๆ นี่แหละครับผม นาปังนี่ครับผม บริเวณนี้ กว้างเลยครับผม แนมสุดลูกหูลูกตา มีแต่นาปังทั้งนั้นนะครับผม กำจัดหอยเชอรี่ครับผม มันกินหอยเด้อครับผม พี่น้อง นกปากห่าง ต้นไม้แทบทุกต้นเลยครับผมมันสิมี สร้างบ้านสร้างห้างอยู่ครับผม หลายคักเด้อครับผมพี่น้องในโซนแต่ละโซนนี่ แนมไป น้อยๆพุ่นครับผม ต้นไม้จนตายเบิด พุ่นนะครับผม มีแต่เสียงเพิ่นฮ้อง นี่ครับผมน้ำผืน นี่แต่ขี้มันเต็มเบิดครับผม ต้นไม้จนเป็นสีขาวเบิดครับผมข้างล่าง มีแต่ขี้เพิ่นได้ครับนี่ พุ่นนะครับผมเต็มเบิด ไปทั้งพุ่น มีแต่แนวเดียว ต้นไม้ใหญ่บ่ได้ดอกครับผม ทั้งเทิง พุ่นครับผม เขามาเอานกครับผมพี่น้อง เป็นไข้หวัดนกบ่วะ <laughs> ตรงต้นไม้ ตายเบิด ขี้เพิ่นนะครับผม กินอิ่มน่ะพากันไปร่อนอยู่เทิงพุ่นครับผม เนี่ยบ้านอย่างดีเลยเนี่ย เคยเห็นแต่แถวปทุม แถวอยุธยาดิเยอะ
หนาวมันจะกลับนะ
เนาะ
ครับนี่มัน
มันไม่กลับแล้ว
มาเยอะ
ได้บ้านใหม่อย่างดีเลยเนี่ย หลายแห้งเด้อครับผมพี่น้อง ทำรัง ออกแม่แพร่ลูกกันอยู่นี่ครับผมบ่ยอมกลับเลย บ่กลับแล้วครับผมปกติเขาจะอยู่แถวปทุมธานีแถวพุ่นนะครับผมสุพรรณทางพุ่นทางภาคกลางครับผม ทีนี้มาทางตะวันออกเฉียงเหนือบ่อยากกลับแล้วครับผม เป็นแหล่ง อาหารอย่างดีเลย บักหอยเชอรี่ครับผมซอย เกษตรกรในหลายครับผมบ่ต้องพึ่งยาสารเคมีนะครับผม ใส่ธรรมชาติบำบัดกันครับผมนี่กินหอยเชอรี่อย่างเดียวครับผม กินแต่หอยครับผมกินแต่ศัตรูเขาศัตรูพืชครับผม
ตรงเก่าแล้ว
มาอีกโซนหนึ่งแล้วครับผมพี่น้องโซนทางนี้เป็นโซนไร่นา พี่น้องเพิ่นมาหา เงียไข่มดแดง มันจะเข้าเดือน3นี่เนาะตาเนาะ
เริ่มเดือนนี้ละ
เดือนนี้เดือน3แล้วเนาะ
ครับ
ไข่ก็สิตรงเลยเนาะโตตรงก็สิตรงเนาะ
เป็นเป้งก็มี
โอ้ยแม่นบ่
ไม่ว่ามันหลงจังไดบุ
มันไปไข่ยามใดเหรอ
ไข่หัวปีวะ
แต่หัวปีเนาะ
แล้วแม่พุทโธเริ่มไข่แล้ว
ทางไหนมันเคยเปรี้ยงมันเคยไข่ตรงก่อนมันก็สิตรงก่อนเด้
ครับ
มันอันนี้นะเฮาต้องสังเกตนำยามมันไปแง่
ครับ
แม่ยามเฮาก็ไปหัวปีเลยเฮาต้องไปก่อนมัน
ผมก็เคยว่าเคยได้ต้นนี้ละ
ไปตกปลาไสบัดยามนั่น คลองนี่บ่ปลาหยังปลาเข็งบ่
สุดแล้ว
ตัวเนี้ยปลา
ปลากระแยงมันถึงดี
ปลาแง่งบ่ปลาแง่งกินไข่มดแดงบ่
ปลาแยง ปลากระแยงปลาอันปลาเข็ง
โอ้กินไข่มดแดงเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
โอ้ตกบ่มื้อนี้ตกบ่
แต่ที่ได้เป็นน้อง
<laughs> คันตกมื้ออื่นตกบ่
มือนตก
เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิแวะมาหา
พูดแล้วจะไปพูดเดี๋ยว
ทางใด ในบึงพุ่นบ่
ในบึงหนองไงพูดล่ะ
น้องใหญ่ผมสิไปน้องใหญ่มื้อนี้
ครับ
เขาเจ้าลอกใหม่บ่
ถ้าคุณหลอกไม่พูด กัน กำลังเริ่ม
โอ้
ว่าท่านเป็นเพียงเด่นจังน้อยพูดเด้
มันโมเมนต์ธรรมดาเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ยตาจังนะตา
นี่จะว่า
ไข่ตรงๆเลย
ไอ้ตกแล้ว
โอ้ นี่เด้อครับผมพี่น้องไข่ อาหารตามฤดูกาลเพิ่งจะเข้าเดือน3อุ้ยคักแท้
เริ่มเดือนนี้แล้ว
เริ่มไหมเนาะ
ขนาดมันฝนตกใครแล้ว
โอ้ ตาเอาแป้งใส่บ่นี่
ใส่โยมกับว่าตายดอก
เอาใส่พ่อให้แม่มันออกเนาะพ่อมันบ่กัดไข่เนาะ
ครับ ครับ
เบิ่งวิธีเพิ่นสิเฮ็ดเด้อครับผมพี่น้อง ตายายเพิ่นมาแงอยู่นี่
มันเหลือก็เอาไป พูดแล้วเอาไปไว้เฮียน
แงในโคกเด่นนกได้หลายนี่ครับผม นกปากห่างหมองเพิ่น ขยายครอบครัวอยู่นี่ครับผมบ่ยอมหนีไปไสแล้ว
ว่ามันเป็นแป้งนะตัวนี้
มันเป็นเป้ง
โอ้เป้งก็มี
มันเป็นแป้งนะตัวนี้
เป้งเป้งเป้งเอาแป้งใส่
โอเค
โอ้
ใส่ห้อยซ้ำนี่แหละค่ะบ่ห้อยหลายดอกกันห้อยหลายกันมัน
พอละลายออก
มันเป็นเป้งตัวนี้
จ้ามันเป็นแป้งตัวนี้
โอ้เอาแต่แม่มันออก
จ้า
พอมันถิ่มไข่มัน
จ้า
ครับโอ้
กัดได้จะได้
กวดออกน้ำกวดออกน้ำ
กัดเด้
เอามื
เอาอันให้ผักก็เอาถุงมาใส่
อกวดออก
เอาเปียวจัง
เอาขึ้นใส่เอาขึ้นต้นไม้มันก็ไปแล้ว
อันนั้น ใส่ เป้ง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 
เปียงออกน้ำบ่
เป้งออกน้ำตัว
โอ้เปียงออกน้ำ
มันออกน้ำแม่มันนี่
<laughs> เปียงเพิ่นก็ย่านเปียงคือกันเด้อเปียงนี่
บ่มันบ่ยันมันก็ต้องไตอยู่แล้ว
แม่นธรรมชาติมันเนาะ
จ้า
มันหนีเฮา
มันก็ต้องไตอยู่แล้วแม่นบ่ใส่นี่มันก็ไตอยู่แล้วเป้ง
<laughs> บ่แม่นมันย่านแป้งมันย่านคน <laughs> โอ้เพิ่นได้อยู่เด้อครับผมพี่น้อง กำลังมาบ่นี่ กำลังมาฮอด
จ้า
อ้าวแหกหมานเอาแง่บาทแรกก็ได้ซ้ำนี่แล้ว
จ้า
นี่บ่น้อยบาทเด้อครับผมขอไปว่างตลาดนี่
เป็นราคาเดียวนี่เป้ง
เนี่ย เป็นราคามันหัวปีเนาะ
มันออกไหมจ้ะมันออกไหม
มันออกใหม่มันคือว่า
มันออกไหมมันเลยเป็นราคาอย่างนี้
มันได้ก้อนหมู่เนาะ
จ้า
ก้อนหมู่ สิบ่โลหนึ่ง500 600อยู่บ่
โล800ทั้งขาย
800บ่
จ้า
โอ้800พุ่นเด้อครับผมพี่น้อง ขาดคะเนเพชรไปว่างตลาดนัดบ้านหนองตูมเนาะ
จ้า
หนองตูมบ้านเอียงก่อนล่ะ
บ้านน้องตุ่มบ้านจำเริญ
มันจำเริญเนาะ
จ้า
บ่คู่กันเด้อครับผมพี่น้องขนาดโลละ700 800อาหารสั่นสูงเด้อคนเดินนี่ทำได้เท่านึงนี่บ่ได้กิน
เอาไปสลับ
บ่ได้กินมาไง
เด้ครับผมนี่ คันแม่นผู้เนี่ยก็เอากินบ่ได้ครับผมนี่ต้องมาแย่งคันบ่ฮู้จักวิธีมัน
จ้า
นี่ครับ
ใส่ห้อยกับบ่ห้อยหลายดอกพ่อให้มัน
แม่นเนี่ย
ออกพ่อให้บ่ให้มันกัดคน
เพราะมันบ่กัดไข่มันเนาะ
จ้า
คันกัดไข่คันใส่น้ำก็สิบ่งาม
ใส่น้ำกับบ่งามใส่น้ำเฮากับไฟออกใส่อันถังน้ำแข็งคือเก่า
ครับผม นี่คือวิถีชีวิต
ต้องเฮ็ดแบบนี้
ของพี่น้องตามชนบทครับผมนี่แหละวิธีหาอยู่หากินอาหารชั้นสูงเด้ครับผมนี่ โลละ800พุ่นเด้อ บ่ธรรมดาเด้อครับผมพี่น้อง
โลนึงก็บ่แม่นได้น้อย
แม่นเพราะมันเบาเนาะก็จะโลนึงเนาะ
ๆจ้า จ้าจ้า
นี่ครับผมห้างน้อยๆห้างบ่ใหญ่ห้างท่อกำปั้นนี่ครับผมนี่มีมันตรงเบิดเลยครับผมนี่ เนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับผม หน้าปางกำลังงามครับผมเขากำลังเขียว หลังจากว่าเนี่ยเอาน้ำออกแล้วครับผมนี่เขากำลังงามเลยครับ งามขึ้นมาจักหน้อยนี่ก็ว่านปุ๋ยด้วยครับผมอันนี้พ่นปุ๋ย พ่นปุ๋ย ย้อนนกปากห่างบนนี้จากนี้ครับผม พ่นยาพ่นปุ๋ยแล้วครับผมบัดนี้ อ้าวนี่เบิดเลยครับผมพี่น้อง ให้จะฝากข้องทั้งบนได้ยินเสียงเครื่อง ดึงน้ำใส่หน้าอยู่ครับผม นี่แหละครับผมนกปากห่างมันก็จะหากินศัตรูพืชแบบนี้แหละครับผม ที่น้ำทงน้ำทานี่ ศัตรูเขาครับผมนี่ เกษตรกรก็บ่ต้องไปพึ่งสารเคมีหรอกครับผม เนี่ยครับ นี่น้ำทงน้ำทามีแต่นกปากห่าง ตัวกำจัดหอยเชอรี่ครับผม ซอยเกษตรกรครับผมออกไปกลางๆทงพุ่นครับผมมีแต่แนวเดียวเลยครับผม กินอิ่มแล้วเพิ่นกันถ้ากันนอนอยู่เนี่ยครับผม
มันกัดไตพวกมันกัดกัดคนตัวเนี้ยมันแดงข้างนอก
อยู่ต้นแก่เนาะ
จ้า
ห้างน้อยๆเด้อครับผมห้างบ่ใหญ่ แต่ว่าหลายห้างครับผม คุณตาเพิ่นกำลังแง่อยู่ครับผม เนี่ย วิธีแง่ครับผมมันเหี่ยเบิดอะบ่ <laughs> มันห้างน้อยไอ้เนาะ
รอบก้อนมันได้แตก
มันได้แตกเนาะ
แตกมันก็เลยแง่ง่าย
มันจิก่อไข่มันไว้เด้ บ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งบ่นั่นขูลงหน้าตา เป็นก้อนเด้อบางหันน่ะ มันสิเป็นก้อนตัวมันสิก่อไข่มันไว้ ถ้าเขย่าไปเขย่ามามันก็ เหี่ยลงครับผมมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ หลายหลายตายก็มีเด้อครับผมเฒ่า เบิดอายุไข ทางปุ่นก็นั่งปั่นอยู่ก็มีครับผมปั่นหน้าอยู่ครับ น้องอาศัยอย่างดีเลยครับผมในป่านี่ละ นกปากห่างครับผม เสียงห้องเป็นวนๆอยู่ครับ
โอ้ยเนาะ เบิ่งดูพวดตากับยายเบิ่งต้านเดียวโลดเบิ่งเขาก้นหอยเลียเบิ่งเขาเก็บเห็ด
ครับ ครับโอ้นั่นแหละครับผม มีความสุขได้เบิ่งนี่คลายเครียดได้ครับผม
เบิ่งดีดีตัวเบิ่ง
ทำงานเมื่อยๆมากก็มานั่งเบิ่ง
แม่น
ก่อนสินอนเนาะ
เบา
อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นั่งเบิ่ง YouTube มั่งแล้วก็งอยแอบตัวนอน
เบิ่งเขาหาปลากับเบิ่งเขาแง่ไข่มดแดงคือกันนั่นละ
<laughs> ครับ
เบิ่งสุแนวเบิ่งสุช่องเลย
ครับผมขอไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้
ถ้าใครไข่มดแดง <laughs> เบิ่งเงินแล้วให้ ใน YouTube สิจ้ะ
เป็นวิธีหาอยู่หากิน
จ้ะ
ตามชนบทครับผมพี่น้อง
จ้ะ
ไข่มดแดงกิโลละ800พุ่นเด้อครับผมอาหารชั้นสูง บ่แม่นของที่หากินง่ายปานใดเด้อครับผม สังเกตเบิ่งต้นไม้บ่มีใบเด้อครับผมนกมันมาอยู่ นกปากห่างครับผมมันมาอยู่ ยึดเลยป่านี่
เป็นที่แล้ว
<laughs> อพยพพากันมาอยู่
จ้ะว่าอย่าเข้าไปไร
ใบจนตายเบิดครับผมนี่
มันแรงมันแห้ง
โอเคครับผมพี่น้องคลิป ชมนกธรรมชาติครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ขอยุติการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับ